โอ้ยพี่น้องเนี่ยดู ดอกอะไรรู้กันหรือเปล่าเนี่ยนะน้าเล็กมาถามอีกแล้วนะมีไม้แปลกๆมาให้ดูกันนะ ดอกไม้สีขาวๆสวยๆดูกลีบดอกเขามี5กลีบแล้วก็ บิดเป็นกงจักรเลยฮะสวยงาม นี่คือดอกโมกหลวงนะฮะ สวยงามมากๆเลย
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้เลาะชมไม้ในสวนน้าเล็กพามารู้จักกับไม้อีกชนิดหนึ่งนะที่ หลายคนอาจจะไม่รู้จักเลยนะ น้าเล็กก็เคยถ่ายไว้เหมือนกันนะแต่ว่าวันนี้ มันมีดอกสวยๆด้วยก็เลยอยากจะ ถ่ายให้ชมแล้วก็พามาดูดอกด้วยนะดอกของเขา ดอกสวยงาม นะแล้วก็มีกลิ่นหอมด้วย นะ ต้นนี้คือต้นโมกหลวงนะหรือว่า อาจจะเรียกว่ามูกหลวงนะ ก็คือไม่แน่ใจว่าเป็นทางภาษาไหนที่เรียกว่ามูกหลวงไม่แน่ใจว่าเป็นทางใต้หรือเปล่านะ เนี่ยก็เป็นไม้ยืนต้นที่สูงตั้งแต่5 เมตรถึง15 เมตรเลย เนี่ยต้นของเขาก็จะเป็นแบบนี้ นะแต่ว่าต้นนี้ มันโดน ไม้ตระกูลพวกโพไซล้อมอยู่นะไปดูครับว่า มันเป็นลักษณะแบบไหนนะ บรรยากาศริมคลองฮะ ต้นไม้ที่ใบใหญ่ๆนะคือต้นโมกหลวง นะ ส่วนที่เป็นใบเล็กๆน่าจะเป็นพวกตระกูลพวกโพนะต้นโพ นะ ซึ่งต้นโพนี้เกิดทีหลังแล้วก็จะโตเร็วกว่า ดูแล้วก็มันมารัด ต้น โมกหลวงเราเนี่ยสักกิ่วเลยเนี่ยดูฮะเนี่ยดูรากของเขาเนี่ย ห่มล้อมดูที่น่ะโอ้โห โดนรัดอย่างนี้ จะรอดได้ยังไงนี่หนึ่งกิ่งนี่หนึ่งลำนี่เห็นไหมโดนรัด ดูฮะ ดูใบเขาใหญ่นะเนี่ยมองดูก็คล้ายๆพวก ใบอะไรใบแสงจันทร์นะ ต้นแสงจันทร์นะคล้ายๆฮะแต่ว่า ใบของเขาจะ ออกโทนเขียวมากกว่า นะ เนี่ย ใบใหญ่มาก ด้านหน้าก็มันนะด้านหลังก็จะ เนี่ย ออก นุ่มๆเหมือนมีขนนุ่มๆนี่แหละต้นโมก หลวงนะฮะหรือว่าโมกหลวง เดี๋ยวไปมีช่อดอกฮะเนี่ยช่อดอกเขา เนี่ย นี่ดูดอกของเขา เนี่ยมันบิดเหมือนกงจักรนะเหมือนเนี่ย เหมือนดอกพุธ อะไรนะพุทธจักร พุทธกงจักรหรืออะไรนะที่เขา เนี่ย ดอกสวยฮะนะดอกประมาณเท่ากับเหรียญ10เนี่ย ไม่ได้ใหญ่มากมายนะ นี่ฮะ เนี่ย ดูครับความงามของเขา มี5กลีบนะ ดูข้างบนก็ดอกดกนะเป็นพวงนะแต่ว่าข้างล่างมัน โอ้โหเนี่ยไม่ เป็นช่อที่ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราจะดมดูว่า กลิ่นมันหอมหอมหรือเปล่า นี่ฮะคือดอกของเขา กลิ่นหอมนะกลิ่นหอมอ่อนๆนะ แต่ไม่รู้ว่าเหมือนอะไรนะมันเหมือนเฉพาะกลิ่นเฉพาะของเขา หอมฮะหอม เนี่ยไม้ประดับที่ถือว่าให้ร่มเงาสวยงามนะ ที่ชื่อว่า โมกหลวงนะ มีดอก สวยๆงามๆแล้วก็หอมด้วยนะ ก็พามารู้จักกันนะส่วนคุณสมบัติทาง สมุนไพรเขาว่ามีเหมือนกันนะเรื่องของการ ขับพยาธิถ่ายพยาธิอะไรอย่างเงี้ย นะแต่ว่าน้าเล็กไม่ได้ศึกษาจริงจังพวกนี้นะใครที่อยากจะรู้เกี่ยวกับ สรรพคุณของเขาก็ลองไปศึกษาดู นะ เดี๋ยวน้าเล็กจะพาไปดูอีกต้นหนึ่งที่มันไม่ได้ มันขึ้นเดียวๆนะไม่ได้ขึ้นแบบโดนรัดแบบนี้มันจะเป็นต้นยังไง ไปเดี๋ยวไปดูฮะ อีกต้นหนึ่งนะ ก็ เป็นต้นไม้ที่ถือว่า สวยงามนะ เนื้อสีเทานะเปลือกของเขาก็จะเป็น แตกออกเป็นฝาเป็นฝาเลยนะไม่ได้เป็นเส้นนะฮะเป็นฝาเนี่ย นี่แบบนี้ นี่มีความชื้นพวกไลเคนมันขึ้นนะ นี่ใบของเขา นี่แหละ ตัวนี้สูงประมาณสัก 7-8 เมตรประมาณนั้นนะ ช่วงนี้เขากำลังออกดอกกัน เดี๋ยวไปดูดอกฮะ นี่ฮะ ซูมดูใกล้ๆจะเห็นดอกเขาเยอะเลยฮะสีขาวๆนะ ก็ดอกก็ดกอยู่นะฮะ นี่แหละปลูกเป็นไม้ประดับได้นะ สวยงามให้ร่มเงาด้วยแล้วก็ดอกสวยดอกหอมด้วย ก็ถือว่าเป็น ไม้มงคลนะฮะตระกูลโมกเนี่ย ครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ